ซื้ออะไรมานะ
บาร์บี้
ไหนให้แม่ดูดิ ใครเป็นคนเลือก
อ๋อ
เลือกเอง
ใช่
โอ้โห
หนูเอาไม่
หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแต่หนูก็ต้องเอาเห็นไหมหนูมีบาร์บี้อยู่
มั่นใจนะ อืมเอาลองแกะดูดิ ลองแกะดูดิว่าชอบมากไหม อืมแล้วดูท่านั่งเขา ได้ไหม
ผมอยู่ในนี้ แล้วเขาเอาผมเขาออกนะ
อือหือ
ชอบ และมีหางด้วยนะ
เอ้ย ไปเปิดดูทำไมเล่า
ไป อยากมีนมแล้วมีนมอยู่ในนี้นะ เปิดดูแล้วมีนมเปล่า เฮ้ยหนังยางมันสวยอ่ะ
เอาแล้วจะถอดเสื้อเขาทำไมล่ะ มันขาดเลยเห็นไหม